เคลเมนทีนนักฆ่าผู้บ้าคลั่งที่ต้องพบจุดจบอันน่าสยดสยอง เคลเมนทีนเป็นอดีตสมาชิกลำดับที่ 9 แห่งกลุ่มคัมภีร์นิลกาฬของศาสนจักรสเลน เธอเป็นหนึ่งในมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนั้นครับ แต่ด้วยนิสัยที่วิปริตและกระหายเลือดทำให้เธอทรยศองค์กร ขโมยสมบัติล้ำค่าอย่างมงกุฎแห่งปัญญา และหนีไปเข้าร่วมกับซูเรนอน ด้วยสติปัญญาที่เฉียบคม ฝีมือการใช้กระบวนยุทธและความเร็วที่เหนือชั้น เคลเมนทีนเป็นนักฆ่าผู้เชี่ยวชาญการโจมตีจุดอ่อน และการสังหารแบบ one hit kill ความสามารถของเธอแข็งแกร่งถึงขั้นที่กาเซฟหรือเบรนก็ยังยากที่จะต่อกรด้วยหากไม่มีอาวุธครบมือ อย่างไรก็ตาม ความบ้าคลั่งทำให้เธอประมาท หลังจากสังหารกลุ่มดาบนิลกาฬและลักพาตัวเอนฟิเรีย เธอก็ถูกดึงเข้าสู่การต่อสู้กับโมมอน ซึ่งเป็นร่างแฝงของไอ แม้จะโจมตีอย่างช่ำชอง แต่เคลเมนทีนก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลใดๆให้กับไอได้เลย สุดท้ายแล้วเธอต้องจบชีวิตลงด้วยการถูกไอบดขยี้จนสิ้นใจ กลายเป็นบทเรียนอันน่าสยดสยองของผู้ที่หลงมัวเมาในพลัง และความบ้าคลั่งจนไม่เหลือหนทางรอดนั่นเองครับ